สวัสดีครับทุกคนครับ False Dream มันนอนไม่หลับอะถ้ามันเล่นโหมดนี้มันไม่ผ่านอะอยากลองดูว่าถ้าสมมติแล้วเนี่ยในกรณีที่ห้องเนี่ยปกติแล้วเราก็ต้องหาว่าอะไรที่มันไม่ปกติใช่ป่ะมันจะเป็นอย่างนี้เป็นโหมด normal ก็คือจะมีสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นแต่ว่าโหมดอันนี้เราเนี่ยจะต้องอะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้ตัวนี้ต้องหลายอันน่ะอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะเราเนี่ยจะต้องหาสิ่งที่ไม่ปกติด้วยแล้วก็ถ้ามันปกติเนี่ยเราก็ต้องนอนธรรมดามาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่าในโหมดนี้นะกดเลย มาเราเริ่มเกมเลยนะไม่ได้ข้ามแล้วนะเพราะว่ามันข้าม skip ผ่านไปแล้ว รู้สึกว่ารอบนี้จะต้องเช็คทุกอย่างให้ชัวร์เลยนะทุกคนครับ นี่ป้ายปกติใช่ไหมเดี๋ยวนะกดตัวอะไรนะอ๋อตรงอ๋อนี่ก่อนลืมเอากล้องก่อนนะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะถูกแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมขอจำมันก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ กูจะผิดไหมวะเนี่ยเดี๋ยวลืมอีกเข้ามาห้องนี้ทีไรแล้วขนลุกทุกทีเพราะว่าปวดขี้นะครับว่าห้องน้ำมีคนเข้าหรือเปล่าขอเช็คดูก่อนนะถ้าปกติเราแค่นอนครับถ้าไม่ปกติคือ ก็ อ่ะมันปกตินะ กล่องปกติมีขีดปะอ๋อไม่เกี่ยวน่าจะเป็นไฟลูกบิดปกตินะห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำก็ปกตินี่หว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่ถังขยะ3ใบ ว่าคืนแรกมันง่ายกันเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยหม้อ อะไร หม้อคุณ <laughs> กระทะดิไม่ใช่หม้อมันลอยอ่ะไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ละคืนนี้ไม่ใช่ละสบายละคืนนี้เฮ้ยถ้าเกิดสมมติผมติ๊กงี้เดี๋ยว เฮ้ยหมอนแล้วก็ด้วยเหรออีธรรมดาครับนอนเลยคืนนี้ผ่านแน่ๆ โอ้ตี 2หมอนปกติใช่ไหมตามไหม ไม่ตามนะ ตามไหมไม่ตามนะ มีอะไรบ้างมีอะไรหรือเปล่า ไม่ค่อยชอบออกมาตรงนี้เลยว่ะมันดูดิให้ฟังเสียง มัน ลมแรงจริงเว้ย นาฬิกาเอ้ยคนอะไรยืนวันนี้จะแตกไหมเนี่ยโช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  มีอะไรไหมมีอะไรไหมในนี้ไม่มีนะผม อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติมันมีใครมายืนตรงฝั่งนู้นมันจะเป็นยังไงวะตึกจะเข้ามาอย่างนี้วะ น่าสนใจนะ อะไรที่ปกติ อะไรไม่ปกติบ้างตอนนั้นอ่ะมี EP แรกอะผมไม่เข้าใจว่าไอ้ลูกบิดตรงเนี้ย ก็เหมือนเดิมนี่หว่า มันก็เป็นลูกบิดนะประตูอะ ซึ่งงงว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติไป ไม่น่าจะผิดปกตินะเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมลืมเช็คไฟเนาะ ไฟ2ดวงถูกแล้ว กล่องอะ เหมือนเดิมมีอะไรไหมในนี้ ไม่มีนี่หว่า เฮ้ยเหมือนเดิมนะ ฝักบัวเหมือนเดิม เหมือนเดิม เฮ้ยทำไมมันดูแบบระแวงอะผมว่าผมระแวงอะเนี่ย ลูกบิดอะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ดิเดี๋ยวขอเช็คทีดิให้ความแน่ใจ เราจะผ่านกันไปด้วยแบบชิวๆนะ จริงจังนะเนี่ยแค่คิดว่ามันเหมือนเดิมอะผมว่าคืนนี้นอนธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึง น่าจะไม่มีจริงๆนะความแน่ใจนะครับเช็คชัวร์อีกทีเช็คชัวร์อีกที ไม่มีคืนนี้เงียบ สนิทเลย เนี่ยมันถ่ายได้แค่สองฝั่งนะตรงเนี้ยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะสมมติมันจะมีเด็กขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยถ้าอยู่ชั้นอื่นนะ ไม่แน่ว่ะไปดูก่อนน่าจะไม่ละ ปิดผ้าม่านดิ ผ้าม่านเหมือนเดิมนะ แอร์เสียบปลั๊กเหมือนเดิม ชัวร์คืนนี้ไม่มีต้องไปตี 3นะ ถูกปะ ว้าว อุ้ยเกมนี้ก็ไม่ได้ อะ เหมือนรอยอะไรแต่ไม่ใช่ดูก่อนดูก่อนแน่ใจค่อยไปต่อไม่แน่ใจกลับที่เดิม เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะ เปิดดิเปิดดิ เปิดดิ เงียบไม่มีอะไรเลยจืดๆแห้งๆเลยเอ๊ะ หรือมันจะเหมือนเดิมสองรอบไม่เป็นไปได้ไหมคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหม เหมือนเดิมสองรอบอะ เฮ้ย ทำไม มันดูแบบ มันดูแบบยังไงวะ อย่าสั่นเยอะนะขอร้องเท่านั้นแหละ เฮ้ยมันนิ่งมากเลยอะรอบเนี้ยมันยังไงเนาะช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะผมเริ่มเป็นหวัดกันแล้วทุกคนครับน่าจะฝุ่นเยอะช่วงนี้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะไฟสองดวงใช่ไหม อันนี้ก็ได้ใช่ปะผมว่ามันปกติมากเลยนะวันเนี้ย ในงวดนี้มันปกติมากเลยนะ ก็สองอันถูกแล้วเพราะว่าอันนี้ที่ปิดใช่ปะอันนี้ก็ที่เปิด มีอะไรที่ไม่ปกติเปล่ามันก็เหมือนเดิมนะในความเป็นจริงที่ มันเกิดขึ้นเนาะ เฮ้ยดูลูกบิดดิ เผื่อจะมีเปลี่ยนไงไม่แน่ ประตูไม่เหมือนเดิมประตูปิดไม่ได้อ๋อฝั่งนี้โอเคเหมือนเดิมแฮะ เฮ้ยเหมือนเดิมจริงนะเนี่ย ดูดิมีอะไรเปล่าวะ นาฬิกาถังขยะหนังทีวีอะดูทำไม เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอฮะ สองรอบนี่นะ เฮ้ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนจริงนะเนี่ย จากใจนะ นี่ไปเล่นไม่หลายรอบหรอกแต่ว่ามีความคุ้นเคยว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนเลยอะ โคมไฟอะ โคมไฟมีอันเดียวกลมๆใช่ไหมไฟมันก็ถ่ายได้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวลืมอีก ตรงนี้มีไฟ2ดวงถูกแล้วจากตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำ อันนี้กับที่อาบน้ำแล้วก็เข้าตรงนี้ถูกแล้วอะไม่มีอะไรเปลี่ยนจริงนะอยากเห็นว่าเตาแก๊สจะเปลี่ยนยังไงหายเหรอ ตู้เย็นก็ไม่มีนะมา ต้องเป็น ถูกป่ะไม่ใช่ไม่เป็นตีหนึ่งนะ โอ้ยเกมหลอกผมไม่ได้หรอกครับมาแล้วครับตี 4ครับ ตรงนี้มีอะไรไหมโอ้นี่ไง เอ้ย คุณเคยเห็น ถ้าถ่ายแล้วจะเป็นไง ฮะถ่ายแล้วเป็นไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ <laughs> จอแอร์ไม่ใช่ของห้องกูละ อันนี้เป็นห้องอื่นละเสียแค่ค่าไฟนี่ใช่ไหมแต่ว่าเครื่องความร้อนนี่น่าจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ๋อห้องข้างล่างเสียแทนให้เราเองเท่านั้นแหละครับ เฮ้ยกดเลี่ยงกดเลี่ยงเดี๋ยวกูลืม กดแล้วนะโอเคครับไม่ปิดห้องนอนแล้วนอนเลยวันนี้ ตี 5เอ๊ะเมื่อกี้เห็นแล้วไอ้หนู <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม คิดว่ายังไงมันจะแบบ เช็คทีดิเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่สูงขนาดนี้ปะเนี่ยนะถ้าสมมติผมมองมาแล้วมันจะแบบอยู่ตรงประมาณเนี้ยดูอันอื่นก่อนเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างว่าผมว่าชัวร์ผมชัวร์นะ แต่ผมแค่ไม่แน่ใจแค่มาลองดูเพิ่มห้องน้ำเมื่อกี้เช็คไปแล้วอันนี้ครบ3ดอกครบมันจะหลอกเราง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าบอถูกแล้วถูก6 โมง อ้าวเรื่องไอ้หนูหายไปไหนวะ ในถังขยะเฮ้ยไม่มีด้วยเชี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีรอยในนั้นได้ไงอ่ะบ้าบอ กูว่ากูถ่ายก่อนเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไรอ่ะโอ้มันซูมเข้ามาข้างหน้าโถตกใจหมดเฮ้ยแล้วตามองด้วยนะดูดิแบบ น่ารักเนอะเดี๋ยวตาเขหรอก มองขนาดนี้ แน่มาครับผมมาละ7 โมงเฮ้ยผมนี่ผ่านมันง่ายไปเปล่าวะถามจริงบ้า นี่รอบเดียวเองนะเนี่ยนี่เพิ่งมาเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรที่ผิดปกติไหมโมงจนโมงไม่ผมว่ามันก็ยากอยู่แหละอย่าไปดูถูกนะเดี๋ยวมันจะหลอกเอา เฮ้ยดู เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ตกได้ด้วยเหรอเอ้ามันนอนตรงนี้เหรอ <laughs> ที่มันเตียงเทคโนโลยีใหม่ครับ ผมชอบนะเตียงเทคโนโลยีใหม่ <laughs> ไอ้หนูมันโอ้โหกูโคตรเสียใจเลยอ่ะเฮ้ยมันมีหลอกนี้ด้วยเหรอเอาดิมาผมพอรู้แล้ว น่าจะต้องแบบว่าอย่าไปตามในสิ่งที่มันไม่ควรไปอย่างเช่นเมื่อกี้ห้ามไปตามในที่อย่างเนี้ยมันจะตกเอาตายได้ อ๋อเหรอ ตาขยับไหมดูก่อนนะเช็คชัวร์ช่วยเช็ค อ่าฮะนาฬิกาเหมือนเดิมนะมีตั้ง80กว่าอันเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวดูก่อน เปิดห้องน้ำมาสิ ย้อนกลับมา นี่ก็ถ่ายได้นะแต่ว่าเดี๋ยวไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นโอเคห้องน้ำเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาเช็คทีนึง ไฟเหมือนเดิม เริ่มเจออะไรแปลกๆแล้วว่ะมันก็ทำมาดีนะบางที แต่เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีปัญหาไฟอ่ะผมว่านี้เหมือนเดิมนะเราจะเช็คแบบไปไวๆกันเลยดีกว่า เพื่อความแน่ใจที่สุดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะโอเคผมกลับก่อน น่าจะต้องนอนแล้วแหละ ถูกป่ะ เนี่ยเห็นป่ะตอนแรกมันตัวสั้นนิดเดียวเองนะไม่ได้ยาว กดตัวอีเลยครับต้องไปตี 3นะ ถูกไหม อุ้ยไม่น่าจะพลาดหรอกบอกเลยไม่น่าพลาดกดเข้าห้องก่อน เช็คให้ชัวร์ช่วยเช็คผมก็มาที่นี่ที่ไรคือแบบขนลุกทีมันไม่ได้หนาวนะแต่ว่าเสียงมันแบบบี้อากาศมันเย็นเนาะอากาศมันเย็นนี่ดิ มันไม่ได้เงียบหน่อย ก็เกลียดเสียงนาฬิกามากเลย อย่านะ กูพุ่งไปเลยคุณล่วงเมื่อกี้อ่ะงงมากเลยทำไมกูล่วงได้ไงวะไม่นึกว่ามันจะทำด้วยนะเอาจริงจังนะเนี่ยอ่ะซึ่งเกมปกติแล้วอ่ะถ้ามันเป็นเกมพวกเนี้ยมันจะไม่ให้เราตายแบบนั้นไงถูกป่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะโคตรงงเมื่อกี้อย่างงงเลยกูนึกว่ามันจะแบบเดินไปพื้นลอยได้โอ้โหล่วงจริงด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เจอกันเฮ้ย <laughs> ปกติอยู่นี้ไม่เหรอเดี๋ยวมันลุกก็ล่วงเอาหรอกดูเครื่องมันสั่นดิ แรงอยู่นะ เฮ้ย เจ้าไหนวะเนี่ยเครื่องสั่นขนาดนี้ซักทุกวันมันไม่คงขยับไปอยู่ตรงนี้เลยโคตรแรงอ่ะว่าใช่ละใช่ละหมดละ วันนี้แหละ ได้นอนสักที ตี 4มา ดูเช็คกันข้างนอกก่อนใกล้ๆกันก่อนนะแต่ว่าเกมมันดูแบบ ดูจะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวนะมันดูจืดๆอ่ะมันมีความสนุกอย่างหนึ่งคือมันได้สังเกตไงได้เห็นอะไรที่แบบ ตลก ฮะ ถูกไหมเฮ้ยปกติมันไม่เดินย้อนกลับใช่ไหมขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนเพื่อความแน่ใจนะ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูง เป็นไปได้สูงลองดูห้องอื่นก่อน ที่อื่นก่อนแล้วกัน ผมว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงไฟครบ4ดวงไปตรงโน้นใช่ไหมเงียบนะ ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำเงียบนะเงียบ เอ๊ะว่าแล้วว่าใช่แล้วว่าใช่แน่ๆว่าใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆต้องไปตี 5นะครับ นาฬิกาเดินย้อนกลับ ตี 5โอ้โห เห็นไหม ว่าแล้วว่าแล้วหลอกกูไม่ได้หรอก เอาว่าอย่ามีอะไรที่มันพิสดารแล้วกูล่วงกูอีกนะเนี่ยมันยากนะ ถ้าสมมุติเราแบบเจอเหตุการณ์ที่มันแบบก็อยากลองอะแล้วมันยากที่จะห้ามใจตัวเองที่จะเดินเข้าไปเมื่อกี้ มันเห็นแล้วมันอยากเดินเข้าไป มันก็ล่วงเลยกูมีพื้นเฉยนิ่งเงียบนะ โอเค ว่านะอันเนี้ยที่ถ่ายได้ก็คือมันจะหายไปใช่ไหม เดานะแค่เดา ขยะมีอะไรไหมนาฬิกาปกติ อันนี้เปิดเข้าไปก่อนเลยครับ ไฟอ่ะ เช็คไฟก่อนเลย มีด กระทะ เปิดมา โอเคประตูเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหมอันนี้ถ่ายไม่ได้เนาะ ที่เป็นท่อน้ำทิ้งอะ เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนเดิมเลยวะ บ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันดอกอะไรอะ <laughs> ดอกอะไร ดอกอะไร ไม่ชอบที่แสงเฮ้ยแต่ว่ามันก็ดีนะคืออารมณ์แบบมันทำให้แสงก็เปลี่ยนด้วยนะดูดิเห็นปะแสงที่เราส่องเข้าไปอ่ะ เนี่ยดูดินี่มันดอกอะไรกันแน่ทุกคนแน่หลอกผมไม่ได้หรอกครับดอกกุหลาบที่มันเป็นกลมๆอ่ะมันไม่ใช่ดอกแน่ๆผมว่าเลย แต่มันเนียนดีเนาะ มันทำเนียนดีว่ะ ชอบอ่ะ ทำเนียนแต่ไม่เนียนสำหรับตาเรานะถูกไหมตี 6 โมง โอ้ มาแล้ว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 วันนี้นะ มีไหมตาเปลี่ยนเปล่าไอ้หนูตัวม่วงเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังขอเช็คทุกห้องเลยนะ ผมว่าต้องมีอะไรพิสดารแน่ๆเราไม่ไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหมเราไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหมถูกปะเหมือนเอาเป็นแบบว่ากิมมิกเล็กน้อยแล้วกัน6 โมงเดินไหมเห็นไหมเดินทางนี้ถูกโอเค อย่าถึงเดินเข้าไปนะเดี๋ยวมันล่วง เฉียวมากเลยระแวงแล้วเนี่ย ระแวงตรงเมื่อกี้แหละ ประตูลูกบิดเช็คทุกอย่างนะอันนี้ก็ถ่ายได้ใช่ไหมโอเคขอเช็คตรงนี้ก่อนกันเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะปกติเลย ซึ่ง มันควรจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้ไงมันเป็นดอกแปลกๆมีไหมลูกบิดลูกเบิดอะไรอย่างงี้ไหนดูหน่อยดิดูเช็คอีกทีนึงนะอ๋อฮะ อ๋อฮะปกติเนาะ ปกติไหม ก็ปกตินี่หว่า สองอันครบ สองอันครบนะโอเค ใช่ป่ะสั่นปกตินะ รองเท้า ลูกบิดมีอยู่ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ตาแมว ดอก ครบห้องนี้ปกติ วันนี้นอนได้ ฮะ ฮะ <laughs> ก๊อกอะไรวะเนี่ยกูยืนตรงนี้แล้วเปียกปะเนี่ยถ้าสมมติกูเปิดอ่ะกูต้องหลบเหรอแล้วน้ำมันจะลงตรงไหนอ่ะ เปิดแบบเต็มระบบไม่ได้นะพะ เปียกนะก๊อกงวงช้างอันนี้เขาเรียกก๊อกงวงช้างนิดเดียวเองก๊อกถูกละ กลับมาเหมือนเดิมครับ20 chapter ผ่านมาแล้ว7โมงครับผมผ่านมาแล้วนะ7โมงเช้า ฟ้ายังไม่สว่างทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันบอกว่าที่ไม่สว่างเพราะว่าเกมเนี้ยมันเหมือนที่เราอยู่ในฝันทุกคนครับต้องถึง9โมงก่อนจะถึงเช้านะตอนนี้เรากำลังหา จานดาวเทียมมั้ยเนี่ยลอยได้ไง มันจะร่วงไหมโบ๊ะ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 ไอ้หนู คิดว่ามันแปลกปะเฮ้ยมีโฟกัสด้วยว่ะดูดิโอ้โฟกัสมันจะชัดขึ้นเหรอเฮ้ยดูดีอ่ะ เหมือนกล้องจริงเลยเนาะเฮ้ย Unreal มันทำดีดูดิ มันกล่องที่แบบเขาใช้ Unreal ใช่ไหมดูดิกล่องแบบกล่องที่เหมือนจริงอ่ะแต่มันก็ไม่เหมือนจริงหรอกมันก็คล้ายๆกันแล้วกันเก้าอี้ไร้ขา8โมงไปอีกแค่2คืนเท่านั้นอีกแค่คืนเดียวดิถูกปะ เอาละคืนสุดท้ายเฮ้ยมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอบ้านี่ผิดแค่ไม่ผิดเลยนะเอาจริงๆเอาผมไม่ผิดเลยนะที่ผิดก็คือเมื่อกี้ที่เป็นไปได้ก็คือเราล่วงลงไปเฉยๆแค่นั้นเอง เฮ้ เปลี่ยนไหม ตา เก้าอี้ไม่มีขาเก้าอี้มีขาเลยเห็นไหมนี่ดิไอ้หนูเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันไม่มีขา เฮ้ย ถามหน่อย ห้องวอลเปเปอร์ไหม พรมอ่ะเฮ้ยต้องเช็คชัวร์นะครั้งนี้คือจบแล้วเนี่ย ห้องน้ำอ่ะ ปิดมา ตัวเหมือนเดิมนะ ผมว่าเหมือนเดิมว่ะห้องน้ำนี่เหมือนเดิมบ่อยมากเลยไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะที่กดก็ลงข้างล่างเหมือนเดิม ไม่ได้ไหมวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์วอลเปเปอร์ได้ไหมมันได้หมดเลยอ่ะปกติมันจะถ้าเกิดมันจะบิดเบี้ยวมันจะสั่นเยอะขึ้นไง ก๊อกน้ำเหมือนเดิมมีดเหมือนเดิมกระทะเหมือนเดิม นะฮะ มีน้ำนะในนี้ เหมือนเดิมนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยนี่มันตาสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ากูผิดนี่เล่มใหม่แล้วเนี่ยเล่มใหม่เลย เล่มใหม่เลยชัวร์นะเอาให้ชัวร์ชัดให้ชัวร์เลยครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาออกก่อนนะเอาออกก่อนเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดตู้เย็นเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนฉากสี่นะ เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน มีไหม มีอะไรเปลี่ยนไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพื่อเช็คชัวร์กันเช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์โอเค โอเคนะโอเคจริงๆนะเนี่ย9 โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า อีกแบบหนึ่งคือผมอยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคือประเด็นนะอยากรู้ว่าไอ้กิมมิคเล็กๆน้อยๆของมันอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไงมีใครอยู่ตรงนั้นไหมไม่มีนะ นี่หนู นี่หนู เฮ้ยอยากรู้อยากรู้อยากเห็น อยากเห็นลองเช็คให้ชัวร์อีกทีนึงแล้วกันคมอ่ะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนี่หว่านี่มันคือสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยบ้า มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหรอ ชัวร์ดิ ชัวร์ก็นอนสิ ฮะ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นกระจกไม่ใช่เหรอถูกไหม ถูกใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นกระจกนะ มันจะไม่ติดอย่างเงี้ย ถูกดิถูก กูเกือบพลาดแล้วกูเกือบพลาดแล้วนี่ไงมันจะเป็นกระจกคุณโธ ว่าแล้วเห็นไหมล่ะ ขอบคุณอย่างมากที่มาพักที่นี่นะ ในครั้งนี้ ลูกชายของฉันน่ะก็ดีใจเช่นกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาอ่ะยังเล่นไม่เพียงพอเลยอย่างยิ่งว่าจะได้ยินคำชมครั้งต่อไปของคุณนะครับใช่ไหมลูกชายอยู่ ถูกปะถ้าจะเป็นลูกชายของเขานั่นแหละที่ตัวใหญ่ตัวเล็กได้อะช้าสักทีเนาะ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมนะโอ๊ยแต่ว่ามันกว้างมากเลยตึกนู้นอะ เกือบพลาดแล้วเกือบพลาดแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าไม่มั่นตอนแรกไม่มั่นใจนะคิดว่ามันแต่บองมันจะบั๊กใช่ป่ะจริงๆแล้วฝั่งนู้นก็มีประตูเหมือนกันเอ้ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะหน้าต่างเหมือนกัน อย่าลืมเก็บของให้ผมด้วยละกันนะครับ ผมเปิดไฟให้ครับ เปิดไฟทุกส่วนเลยครับ เขาบอกให้ประหยัดไฟแต่ผมไม่ประหยัดครับ ผมเปิดห้องน้ำให้ด้วยครับ ผมไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับ ไปดิ เร็ว เร็วดิ จะออกแล้ว นี่ไงเขาใช้ Unreal Engine จริงด้วยโอ้โห เราค้นพบอีก11อันใช่ไหมครั้งที่แล้วผมได้11ใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นอีก11ก็เป็น22ผ่านครับทุกคนทีนี้มันจบไปเดี๋ยวอยากรู้ว่า ถ้าสมมติมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวเราอยากรู้เหมือนกันเนี่ยอยากรู้เพิ่มขอดูหน่อยละกันขอดูอีกสักประมาณสัก5ช็อตได้ไหมอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะเกมนี้มันแปลกดีไง ชอบแฮะเฮ้ยขออะไรมันแนวแนวใหม่หน่อยดิแต่ว่าอันนี้มันกดแล้วมันเปลี่ยนทุกอันนะอันนี้ต้องมีอะไรเปลี่ยนนะเพราะว่าในโหมดนี้รู้สึกว่าเอาไปได้ใช่มันเป็นโหมดที่ต้องมีอะไรสักอันหนึ่งที่เปลี่ยนไปแค่อยากรู้เพิ่มไงเราจบไปแล้วนะผมชนะไปแล้วเนี่ยไม่คืออยู่ตรงไหนอะ มันต้องตีหน้าเลยหน้าแทบแตกเหมือนเดิมนะเอ้ยแต่โหมดนี้มันต้องมีอะไรเปลี่ยนสิกระจกเหรอ ฮะเท่าเดิมเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นไปได้ไงอะอะไรมันเปลี่ยนไปอะงงแฮะเฮ้ยตอนแรกมันมีเหรอผมว่าอันเนี้ย ว่าซองจดหมายถูก เฮ้ยมันเปลี่ยนเหรอ แค่อยากรู้ไง ไม่ใช่ว่ะแล้วเมื่อกี้อะไรเปลี่ยนอ่ะงั้นเราขอพกอันนี้ดีกว่าผมอยากอันนี้คือเล่นเพื่ออยากรู้เพิ่มนะยังไม่ร้องยังไม่ร้อง นี่เนี่ย เฮ้ย ทำไมมันร้องแบบเข้มข้นอย่างว่าตรงเนี้ยหลอดไฟมันตามเราปะหรือเราตามหลอดไฟ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ผมรู้สึกว่าหลอดไฟมันเอียงได้นะ หรือว่าห้องนี้ เฮ้ยมันร้องดังมากเลย อ๋อ โอ้โห โอ้ เก้าอี้ด้วยนะ ชอบนะดีดีดี อยากรู้เพิ่มอยากรู้เพิ่มอันนี้คือถ้าเกิดสมมุติอ๋อถ้าเกิดสมมุติเรากดใช้เครื่องวิทยุเนี่ยไม่ว่าจะกดถูกหรือกดผิดเนี่ย ก็ จะต้องไม่ผ่านอยู่ดีเนาะเอาไว้แค่รู้ใช่ไหม เพื่ออะไรแค่นี้ เฮ้ยมันร้องดังขึ้น ไม่ใช่ตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันร้องดังขึ้นวะ เงียบไปแล้วเห็นปะ เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้หนู ฮันแน่ เฮ้ยชอบอ่ะดูดิเฮ้ย ขยับได้ด้วยน้องเขาจืดหน่อยนะแบบหน้าไม่ค่อยมีตาจืดเลย เดินตามไหมเดี๋ยวพาไปที่ดีๆเอ้ยเจอ อ๋อเนาะ สงสัยอยู่ในนั้นไม่ชอบมันชอบดีดน้องเขาดีดอยู่ อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วเห็นละเนี่ยชัดเจนเลย มันไม่เลยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมนอนแหละ น่าจะถูกแหละใช่ใช่เพราะว่าน้องเขามีหูไงเห็นป่ะ มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่มีเนาะเฮ้ยเราไม่ทำไมไม่ได้หยิบเลยล่ะ เดี๋ยวผมขอไปหยิบดีกว่าถ้างั้น ผมไม่แค่อยากรู้นะไม่ได้เล่นเพิ่มแล้วนะทุกคน แปลกๆแฮะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่มีก๊อกหาย ไปนอนเช้าต่อไปครับเห็นไหมถ้าเกิดสมมุติเรากดใช้อันเนี้ยก็คือแค่เฉลยเฉยๆแต่มันก็ไม่บวกให้เพิ่มนะเฮ้ยแต่ผมชอบเมื่อกี้ว่าคือแบบ จังหวะมันอินดี้ว่า รูปภาพไม่มีตานี่ไงไอ้น้องจืดๆนี่คนนี้อ๋อผมเข้าใจแล้วที่เล่นกับลูกของฉันนี่คือคนนี้แน่ๆเลยน้องจืดเนี่ย เฮ้ย ล่วงได้ด้วย ไว้ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนอนครับ อันนี้เพื่อตามหานะอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้ไม่มีนะเงียบไม่ใช่ผมว่าห้องน้ำนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยน้ำดำ เฮ้ย เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ ว้าว น้ำท่วมห้องถ่ายได้ทุกที่เลยดิคราวนี้ เราต้องนอนก่อนที่น้ำจะเต็มป่ะ คิดว่าไหมดูดิ มันจะขึ้นเต็มห้องไหมอยากรู้เหมือนกันนะจมรอเลยอะลองดูดิ ว่ายน้ำว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำข้างห้องอ๋อมันขึ้นแค่นี้เหรอ อ๋อ ถ้าเปิดแล้วมันจะขึ้นเพิ่มไหม อ๋อมันไม่ขึ้นแล้วมันขึ้นแค่นี้เองผมนึกว่าจะขึ้นแบบเต็มห้องเลย อะไรประมาณนั้น เข้าใจละ โอเค ขึ้นอีกไหมไม่ขึ้นแล้วนะดูดิดูก่อนดูจับระยะก่อน ขึ้นไหมไม่ขึ้นแล้วโอเคนอน ขอลองสุดท้ายอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้างแถวนี้เงียบแฮะเห็นป่ะน้ำปกติเป็นสีฟ้าไม่ใช่สี อะไรห้องเนี้ย เงียบ อยู่ข้างนอกแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนูเล่นกับพี่เดี๋ยวดิ <laughs> เนี่ยบอกว่ามันจืดไปนะมันไม่มีไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีลูกตามันดูจืดไปเห็นปะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ้าจิรนนท์นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามไว้เลยคลิปนี้ผมว่า น้องจืดโดนเล่นผมแล้ว เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูโอ้ยเปิดประตู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เปิดประตูไม่ได้อะช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเฮ้ย ใครมันล็อกจากข้างนอกวะ